สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของแฟนคลับเรื่องของสุขภาพเนาะ ว่าตับไตไส้พุงมันเป็นยังไงบ้างแต่แฟนคลับท่านนี้นะครับได้มอบใบแพทย์มาให้โจดูนะครับแล้วก็ได้มาสอบถามกันว่าเอ๊ะโจทำเป็นวิทยาทานได้ไหมเราก็จะได้มาทำอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมว่าระหว่างนะครับได้ใบแพทย์มาแล้วเนี่ยผมก็มาตรวจดูเพราะว่าท่านเป็นนะครับนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งนะครับของประเทศไทยนี่แหละนะครับมีความสำคัญมากๆหลายๆด้านนะครับเกี่ยวกับตำรวจแต่ท่านผู้ชมทราบไหมว่านายตำรวจท่านนี้หลังจากที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยนะครับวัยเกษียณเนี่ยเราก็ต้องมาคุยเรื่องสุขภาพกันนะครับว่า เบาหวานเขาเป็นยังไงความดันเขาเป็นยังไงนะครับค่าไตเขาเป็นยังไงไขมันเป็นยังไงแต่เรื่องวันนี้นะครับก็คือเรื่องของค่าไตท่านผู้ชมก็คือว่ามันมีอยู่ช่วงระยะหนึ่งคือเขาน่ะติดโควิด กินยาเคมีพาราเซตามอล อะม็อกซี่แก้อักเสบพารานี่แก้ไข้ นะครับกินก็ยี่สิบกว่าวันเลยท่านผู้ชมและก็ที่สำคัญนะ และสมุนไพรที่เขาได้กินณตอนนั้นที่เขาติดโควิดเนี่ยเป็นอย่างไรก็คือฟ้าทลายโจรท่านผู้ชม เราก็จะมาหานะครับข้อมูลด้วยกันจากใบแพทย์นี้แหละท่านผู้ชมเอาละนะครับ วันนี้โจฮักนะสารคามก็จะมาเปิดเผย เรื่องของการกินยาเคมีเข้าไปแล้วเนี่ยช่วงนั้นค่าไตเขาเป็นอย่างไรเพราะว่าแฟนคลับท่านนี้นายตำรวจท่านนี้ที่เกษียณมาแล้วนะ เป็นเบาหวานความดันไขมันแม้แต่โรคไตที่เราจะมาจัดแจ้งแถลงไขกันวันนี้ท่านผู้ชมเอาละนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของตารางท่านผู้ชม คือจริงๆแล้วเขาเป็นแฟนคลับโจนะ ก็มาหลายเดือนแล้ว เขาก็กินสมุนไพรชาหินฟ้าแลบเนี่ยนะครับแล้วก็สูตร สูตรที่ผมได้ปรุงไว้แบบของแท้ต้องโจนะท่านผู้ชมปรุงเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปให้นายตำรวจท่านนี้นะครับ ก็ผมก็เรียกเขาพี่แล้วกันนะครับแล้วก็หลังจากที่เขากินมาตั้งแต่เดือนกุมภานะครับกุมภามกรากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยกินมาเรื่อยๆ ก็ก็ก็ทุกอย่างก็ค่าไตเขาจะอยู่ที่นะครับจริงๆแล้วเขามาตรวจของค่าไตเนี่ยเดือนเมษานะครับเดือนเมษาเนี่ยค่าไตนะครับดูตามตารางของเขาเลยค่าไตแต่อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสามหก ท่านผู้ชม หลังจากนั้นท่านผู้ชมทราบไหมว่าเดือนพฤษภาเนี่ยไปตีกอล์ฟออกนอกรอบ ได้ของแถมมา ไม่ไม่ต้องโมโหนะพี่ได้ของแถมมาก็คือ ติดเชื้อมานะครับ ติดเชื้อโควิดนั่นแหละนะครับ แล้วก็มาทำการรักษาตัวนะครับ ก็กินกินยาเคมี จุดไฮไลท์ของวันนี้คือกินยาเคมี ยาเคมีคืออะไรท่านผู้ชม พาราเซตามอล อะม็อกซี่ พารานี่คือยาแก้ไข้ เพราะมีไข้ด้วย นะครับ อ่าส่วนอะม็อกซี่คือยาแก้อักเสบนะครับ อาจจะเป็นมีอาการไอ และก็ฟ้าทลายโจรท่านผู้ชมที่เป็นสมุนไพรในหนึ่งในนั้น แต่ว่าชาสมุนไพรบำบัดหินฟ้าแลบเนี่ยท่านก็กินอยู่แล้วนะครับ กินมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็กินแบบธรรมดานะครับ เช้าแก้วเย็นแก้วเรื่อยประมาณนี้ บางครั้งก็มีสองแก้วแถมด้วยนะ น้อยๆหน่อยนะพี่นะ แล้วก็ท่านผู้ชมทราบไหมว่า <coughs> เดือนเมษาเอาละผมจะเริ่มเดือนเมษาแต่การกินชาของเขาเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดือนเมษาท่านผู้ชมดูเลยนะค่าไตน่ะค่า อี จี เอฟ อาร์ ของท่านเนี้ย เขามีเรื่องของเบาหวานด้วยนะแต่ผมจะไม่พูดนะครับเพราะเขาเป็นเบาหวานความดันไขมันและก็โรคไตท่านผู้ชมโรคไตนี่มีค่าอยู่ที่เดือนเมษานะ สี่สิบแปดจุดสามหก ว้าวนะครับก็ถือว่าอาวัยเกษียณเนี่ยมีค่าไตก็อ่าอย่างน้อยนะเขาก็บอกว่าโจพี่ขอสักห้าสิบได้ไหมเดี๋ยวนะพี่จัดเต็มให้นะครับ แต่ว่าพี่เขาก็ยังฉีดอินซูลินอยู่นะนะครับเดี๋ยวนี้ฉีดวันละครั้งแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วโจก็บอกว่าพี่อินซูลินเนี่ยไม่จำเป็นต้องฉีดเพราะว่าน้ำตาลพี่มันก็ไม่ได้สูงมากมายแปดสิบกว่าเก้าสิบร้อยร้อยต้นๆอย่างเงี้ยนะครับไม่จำเป็นต้องฉีดเลยนะครับตราบใดที่มีชาบำบัดหินฟ้าแลบที่ผมอาจได้ปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเอาละนะครับ พอเดือน เมื่อกี้เดือนเมษา สี่สิบแปดจุดสามหก เดือนพฤษภามาติดโควิดท่านผู้ชมเอ้ยนะครับก็ได้กินยาพาราเซตามอลไปนะครับร่วมเกือบเดือนและ อะม็อกซี่แก้อาการอักเสบนะครับบางทีมีไอด้วยนะครับก็กินเกือบเดือนเหมือนกันก็กินคู่กันนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นนะท่านผู้ชมเขาก็จะมีพวกฟ้าทลายโจรมั่งก็กินไม่กี่วันนะฟ้าทลายโจรเพราะฟ้าฟ้าทลายโจรมันก็แก้ไข้แก้ไออยู่แล้วนะครับแก้อาการอักเสบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีทั้งยาสมุนไพรแล้วก็มีทั้งยาโรงพยาบาลจุดไฮไลท์ก็อยู่ยาโรงพยาบาลนี่แหละท่านผู้ชมว่ามันเป็นยังไงพอเดือนมิถุนายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับดูตามตารางเลยที่เขาจะต้อง ไปตรวจสุขภาพนะครับ เมษา สี่สิบแปดจุดสามหก พฤษภามาติดโควิดท่านผู้ชมก็ไม่กินยาเคมี นะครับทางโรงพยาบาลจัดให้ พาราเซตามอลอะม็อกซี่และสมุนไพรฟ้าทลายโจร แต่นะครับ มาอีกท่านผู้ชมเพราะว่าฟ้าทลายโจรนั้นไม่มีผลอยู่แล้วนะครับมันเป็นสมุนไพรนะครับแต่ว่าที่อันนี้ผมมาพูดถึงว่ายาเคมีพอมิถุนาท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นก็เขามาตรวจโอ้สองเดือนต่อมานะมาตรวจ ค่าไตลดลงมานะ ลดลงมาเหลือ สามสิบเก้าจุด เจ็ดสี่ ท่านผู้ชม นะครับลดลงมาเยอะเลยนะครับลดลดจาก สี่สิบแปดจุดสามหก เนี่ยลดลงมาเกือบสิบอ่ะ โอเคเลยนะครับทำยังไงทีนี้ก็เลยบอกว่าเอาพี่เดือนมิถุนาแล้วพี่ก็หายจากโควิดแล้วเนาะเราก็มาคุยกันก็พี่เขาก็ยังกินชามาเรื่อยๆนะกินมาเรื่อยๆนะครับเป็นเป็นคนไข้ที่ดีมาก เป็นเพราะเขาเป็นเบาหวานไงเขาก็ต้องกินนะครับมันช่วยลดน้ำตาลในเลือดกับไขมันในเลือดด้วยและก็ฟื้นฟูไตไปด้วยแต่ในช่วงที่มีกินเคมีเข้าไปท่านผู้ชมชาบำบัดหินฟ้าแลบที่สูตร สูตรที่แบบปรุงเรียบร้อยเนี่ยที่พี่เขาทานอยู่เนี่ย มันช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถือค่าว่าค่าไตก็ลดลงมาแย่เลยเหมือนกันสุดยอดแย่เหมือนกันลดมาเหลือสามสิบ สามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่นะครับโอ้โหจากจาก สี่สิบแปดจุดสามหก เมื่อเดือนเมษายนนะครับเอาละทีนี้นะครับพี่เขาจะต้องตรวจไปท่านผู้ชมเมื่อกี้ตรวจเดือน เดือน มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยได้ สามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ โอ้ตายแล้วทำไงสามสิบเก้ากว่าๆนะ ก็มาปรึกษาก็บอกว่าพี่กินชาตัวนี้ไปเถอะนะครับไปเรื่อยๆพี่ไม่ต้องหยุดนะครับวันละแก้วสองแก้วไปไม่ซีเรียสนะครับกินมาเดือนกันอ่าเดือนกันยานี่กันนะครับเดือนกันยาเนี่ย คิดดูนะมิถุนากรกฎาสิงหากันยาก็ได้มาตรวจก็สองเดือนสองเดือนเต็มๆนะครับ เต็มเลยล่ะ ก็มาตรวจได้เท่าไหร่ท่านผู้ชมทราบไหม เป็น สี่สิบแปดจุดเจ็ดเก้า ท่านผู้ชมเป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้นะครับเดือนเดือนเดือนมิถุนาได้ สามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ นะแล้วก็ตัวเลขขึ้นมาเป็น สี่สิบแปดจุดเจ็ดเก้า เป็นอะไรที่โอ้โหมากโขเลยท่านผู้ชมนี่แหละนะครับในการฟื้นฟูไตด้วยการใช้สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบที่อยู่ในสูตรที่ปรุงโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการฟื้นฟูไตที่แบบดีมากส่วนอีกวันนะครับผมจะคุยเรื่องน้ำตาลและก็เบาหวานนะท่านผู้ชมเอาละนะครับ ค่าไตเนี่ย พี่เขาเนี่ยพี่นายตำรวจใหญ่ท่านเนี้ยนะครับเราดูตารางไตนิดนึง ไตนะครับก็คือว่า ท่านผู้ชม ไตเริ่มเสื่อมเนี่ยเขาเรียกว่าไตระยะที่หนึ่งไตไตระยะต่างๆเนี่ยไตเรื้อรังเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าระยะระยะที่หนึ่งเขาเรียกว่าไตเริ่มเสื่อมหรือโปรตีนรั่วนั่นแหละท่านผู้ชมอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเก้าสิบขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะดีเลยนะครับทีนี้เรามาดูระยะที่สองนะครับ พอระยะที่สองเราจะมีค่าเท่ากับนะครับ หกสิบถึง เก้าสิบท่านผู้ชม ก็คือหกสิบถึงเก้าสิบเขาเรียกว่าไต เริ่มถูกทำลายนะครับ ไตระยะที่สามมีค่า อี จี เอฟ อาร์ เท่าไหร่ท่านผู้ชมก็คือว่าสามสิบถึงหกสิบคือนะครับพี่เขาจะอยู่ในช่วงที่สามสิบถึงหกสิบ ไตเสื่อม นะครับอันนี้เขาเรียกไตเสื่อม ไตเสื่อมเนี่ยแต่เขาเขาเรียกว่าไตระยะที่สามนะครับสามารถที่จะฟื้นฟูได้ท่านผู้ชมสบายๆเลยนะครับอันนี้เหมือนกันเขาอยู่ที่อ่าพอมิพอกันยาต่อมาเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยตามตารางเลยนะนะครับอันนี้ ขึ้นมาเป็นไตระยะที่สามไตระยะที่สามเนี่ยสามสิบถึงหกสิบอยู่แล้วเขาได้ค่า สี่สิบแปดจุดเจ็ดเก้า ไงท่านผู้ชมอันนี้ก็สบายขึ้นมาเลย ไตระยะที่สี่มีค่าเท่าไหร่สิบห้าถึงสามสิบนะครับค่า อี จี เอฟ อาร์ เขาเรียกว่าไตเริ่ม ที่จะวายท่านผู้ชมไตเริ่มที่จะวาย ทีนี้นะครับ ไตระยะที่ห้าเนี่ยเขาเรียกว่าไตวายระยะสุดท้ายเนี่ยมีค่าเท่ากับนะครับคือ ตั้งแต่สิบห้าต่ำลงมาก็คือสิบสี่ สิบสาม สิบสอง แปด เก้า เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมก็คือน้อยกว่าสิบห้าลงมาเขาเรียกว่าไตวายระยะสุดท้ายแต่ส่วนมากไตระยะที่สี่เนี่ยหมอเขาจะให้ฟอกนะเราไม่ต้องฟอกนะครับเราไม่ต้องสนใจแต่พี่เขาเนี่ยสี่สิบแปด จุดเจ็ดเก้าเนี่ยโอ้ไตระยะที่สามแค่ไตเสื่อมเฉยๆท่านผู้ชมสามารถที่จะฟื้นฟูมาเป็นไต ไตที่อ่าจะเริ่มถูกทำลายได้คือไตระยะที่สองได้สามารถที่จะขยับขึ้นมาได้นะครับเอางี้ท่านผู้ชมก็เป็นการที่วันนี้มาแจกแจงเรื่องของตาราง ค่าไตของเขากับยาเคมีที่กินเข้าไปเมื่อเดือนพฤษภาแต่เดือนมิถุนามาตรวจเนี่ยโอ้โหเห็นค่าเลยว่ามันส่งผลจากพฤษภามาถึงมิถุนาเนี่ยส่งผลมาเลยตกฮวบลงมาเลย เหลือ สามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ อันนี้ค่าไตนะ พอหลังจากกินชามาเรื่อยๆ ขึ้นมาเป็น สี่สิบแปดจุดเจ็ดเก้า โอ้โหอะไรที่แบบเกือบสิบอ่ะท่านผู้ชมภายในสองเดือนเกือบสิบค่าไตขึ้นมาแล้วถ้าพี่เขานะครับมีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีการควบคุมการกินนะครับไม่กินยาเคมีต่อไปแล้วนะครับค่าไตเขาจะต้องห้าสิบทะลุเลยนะครับอาจจะเป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกอาจจะถึงหกสิบนะครับ ถ้าพี่เขาเลิกฉีดอินซูลินเพราะว่าฉีดวันละครั้ง เห็นไหมครับ โจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพรและก็ควบคู่กับยาหมอ เมื่อกินยาเคมีเข้าไปค่าไตมันลดณที่นี้นะครับผมมาทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าค่าไตของคนเราเนี่ยถ้ากินยาเคมีแล้วมันจะลด แม้แต่ยาพาราเซตามอลแม้แต่อะม็อกซี่นะครับแม้แต่ ยาอื่นๆที่เป็นเคมีที่บรรจุภัณฑ์มาแล้วท่านผู้ชมที่เป็นเม็ดๆอ่ะ ค่าไตก็ลดค่าไตก็แย่ อันนี้เหมือนกันนะครับ โจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรนะครับและก็ ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กสำหรับมื้อเย็นนี้นะครับสำหรับใครที่ท่านใดที่ยังกินยาเคมีคู่กับนะครับคือยาโรงพยาบาลนั่นแหละคู่กับสมุนไพรมันก็จะทำให้เรามองเห็นเลยว่า ถ้าเราไม่กินยาเคมีเข้าไปค่าไตเราก็จะพุ่งขึ้นสูงหมายถึงสูงนี่ตัวเลขที่เยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าดีนะดีมากๆ ด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคามนะครับสวัสดีครับผม ช่างงัดนักแหล่ครับดีดีสุดๆค่าไตครับผม